สวัสดีค่ะ มาฟังพยากรณ์อากาศกับนุ้ยนะคะ ประจำวันเสาร์ที่ 3 กุมภาพันธ์ค่ะ พร้อมกับพยากรณ์อากาศล่วงหน้า และอัปเดตจาก ECMWF และ GFS แต่ก่อนที่เราจะไปรับฟังข่าวกันนั้น นุ้ยขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนมากค่ะที่กดถูกใจ กดติดตาม และฝากแชร์ให้นุ้ยด้วยนะคะ ขอบคุณอีกครั้งค่ะ ฝนฟ้าอากาศในเช้าวันนี้ค่ะ ลมหนาวอ่อนกำลังลงต่อเนื่อง ทำให้ร้อนขึ้นในช่วงบ่ายค่ะ กับมีฝนบางแห่งจากลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ ยกเว้นทางภาคเหนือ ก็ยังคงมีอากาศหนาวเย็นจากลมตะวันตกค่ะ ส่วนภาคใต้ในวันนี้นะคะมีฝนประมาณ 10% และลมหนาวระลอกใหม่ก็จะลงมาในช่วงวันที่ 9 กุมภาพันธ์ค่ะ อุณหภูมิจะลดลงแต่ไม่มากนะคะ แค่เย็นๆในตอนเช้าค่ะ และตอนนี้เรามาฟังลักษณะอากาศทั่วไปประจำวันนี้กันค่ะ ลมฝ่ายตะวันตกในระดับบนพัดปกคลุมภาคเหนือทำให้ทางตอนบนของภาค อุณหภูมิจะลดลงอีกเล็กน้อยค่ะ ขณะที่มวลอากาศเย็นกำลังอ่อนปกคลุม ส่งผลทำให้มีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดนำความชื้นเข้ามาปกคลุมประเทศไทยตอนบนค่ะ ซึ่งลักษณะเช่นนี้ทำให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ยังคงมีอากาศเย็นในตอนเช้า มีหมอกกับมีฝนเล็กน้อยบางแห่งทางตอนบนของประเทศไทยค่ะ ส่วนภาคใต้มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังอ่อน พัดปกคลุมทำให้มีฝนน้อยลงค่ะ คลื่นลมบริเวณอ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตรค่ะ พยากรณ์อากาศรายภาคนะคะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือในวันนี้นะคะ มีฝนเล็กน้อยบางแห่ง ภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑลก็มีฝนเล็กน้อยบางแห่งด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองค่ะ ร้อยละ 10 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออก วันนี้มีฝนฟ้าคะนองค่ะ ร้อยละ 10 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ปัตตานี และนราธิวาส และที่สุดท้ายค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนเล็กน้อยบางแห่งค่ะ และในช่วงวันที่ 4 ถึงวันที่ 8 กุมภาพันธ์ ลมตะวันตกเฉียงเหนือในระดับบน พัดปกคลุมประเทศไทยตอนบนค่ะ ทำให้ประเทศไทยตอนบนจะมีอุณหภูมิลดลง และขณะที่ลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้และอ่าวไทย เข้ามาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง และภาคตะวันออก ทำให้บริเวณดังกล่าวค่ะ ยังคงมีฝนบางแห่ง อัปเดตจาก ECMWF และ GFS สรุปพยากรณ์อากาศค่ะ ในวันที่ 3 ถึงวันที่ 8 กุมภาพันธ์ ลมหนาวก็อ่อนกำลังลงต่อเนื่องนะคะ ทำให้มีอุณหภูมิสูงขึ้นทั่วไปค่ะ ยกเว้นทางภาคเหนือ ยังมีอากาศหนาวเย็นต่อเนื่องจากลมตะวันตก และลมหนาวระลอกใหม่ก็จะลงมาในช่วงวันที่ 10 ถึงวันที่ 15 กุมภาพันธ์ จะมีฝนนำมาก่อนนะคะ ประมาณ 20-30% เน้นใกล้ชายฝั่งค่ะ อุณหภูมิก็จะลดลง 2-4 องศาเซลเซียส รอตั้งรับค่ะ จบพยากรณ์อากาศแล้วพบกับ Nui's day ใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย